รับงานละครแล้วปีนี้
ได้ข่าวจากไหน
อา
<laughs> ก็ไม่ยังไม่มีงานละครนะคะ เพราะว่ากำลังพูดคุยกันอยู่ยังไม่มีอะไรที่ลงตัวค่ะ
อันนี้คือตอบตกลงอะไรเรียบร้อยหรือยังครับใหม่
ยังเลยค่ะ ยังยังไม่มีค่ะ
ทางช่องได้ยื่นบทอะไรให้ใหม่บ้างยัง
น่าจะยื่นนะคะ ก็จะยื่นมาทางผู้จัดการเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ถ้าผ่านหรือไม่ผ่านใหม่ก็จะรู้ แต่ตอนนี้ใหม่ยังไม่รู้ว่ามีมีละครเรื่องอะไรค่ะแต่ก็มีการเสนอเข้ามาเรื่อยๆ
ได้ข่าวว่าจะ ได้ข่าวประกอบกับพอสรันด้วยอันนี้จริงมั้ย
เอาจริงๆอันนี้ใหม่ยังไม่รู้ไม่ไม่ทราบว่าใหม่มีแล้ว แล้วใครเป็นพระเอกคู่ใหม่ใหม่ยังไม่ทราบเลยค่ะ
แต่ถ้าเป็นพอสแต่ถ้า
น่าจะนะคะแต่ใหม่ไม่รู้ทั้งหมดอะค่ะใหม่ใหม่ไม่รู้ทั้งหมดใหม่จะรู้อีกทีคือ คือจะต้องจะต้องเล่นแล้วแล้วก็ได้ศึกษาบทแล้ว อันนั้นคือใหม่ถึงจะได้รู้อะค่ะ แต่ว่าเรื่องของการสกรีนงานการรับงานเป็นทางผู้ใหญ่ที่จัดการให้ แล้วก็ทางช่องที่เลือกมาอีกทีแต่ตัวหนูยังไม่รู้ว่ามี
พี่ก้าวมีพูดอะไรกับเราไหม
เคยพูดเรื่องละครคร่าวๆนะคะ แต่ว่ายังไม่มีบอกว่าสรุปแล้วเป็นเรื่องไหน อืม
เพราะว่าบทยังไม่โดนหรือว่ายังไงอะ
อาจจะด้วยหลายอย่างอะค่ะ เพราะทำงานเรื่องหนึ่งมันมันต้องมีองค์ประกอบโดยรวมที่ค่อนข้างจะเยอะอะค่ะ แต่ว่าถ้ามียังไงออกมาบอกอยู่แล้วค่ะ ไม่ไม่ไม่ปกปิดเรื่องละครอยู่แล้ว อยากให้แฟนๆได้ตามผลงานกันอยู่แล้ว
ไม่แน่ว่าแบบว่าจะรับละครเพื่อสยบข่าวหรือว่าจะย้ายช่องอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่อะค่ะไม่อะคือผลงานรีบรีบทำมันมันจะออกมาไม่ดีนะคะ ก็จะต้องให้มันออกมาทุกอย่างมันประจวบเหมาะแล้วมันก็รับเล่นแล้วใหม่ก็เต็มที่กับบทนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกบทกลัวคนมองว่าเลือกบทมากขึ้นไหมคะ
อืมมันคือต้องบอกว่า เราไม่ทำงานแบบว่ารีบๆอะค่ะ เราอยากทำออกมาแล้วให้ดี อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำได้เต็มที่เราก็จะบอกผู้ใหญ่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูหนูชอบเรื่องนี้ค่ะหนูว่าหนูเรื่องนี้หนูเล่นได้เต็มที่ หนูก็จะรับแล้วก็เล่นให้เต็มที่นะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องไหนรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่หนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องคิวไม่ได้เรื่องนู้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันค่อนข้างที่จะหลายปัจจัยหลายหลายองค์ประกอบอะเนาะจะเล่นละครเรื่องนึงไม่ใช่ละครแหละงานอย่างอื่นด้วยค่ะ
คือณตอนนี้ยังไม่มีติดต่อ
เอ่อมีการพูดคุยอยู่เสมอค่ะ แต่ว่ายังไม่มีการสรุป เอางี้ดีกว่ายังไม่มีสรุป
อย่างที่เลือก
ว่าหนูจะได้เล่นเรื่องอะไร
เราต้องดูพระเอกคู่เราด้วยไหมคะ
โอ้ดูหลายอย่างมากเล่นละครเรื่องหนึ่งนี่ดูทั้งบทดูทั้ง production ดูดูทุกอย่างอะค่ะ เพราะว่าเรามีผู้ใหญ่ที่ดูแลให้ แต่ที่จริงใหม่คือเวลาใหม่ได้รับปุ๊บก็จะรู้รู้ว่าได้เล่นละครเรื่องไหนก็คือใกล้ใกล้เปิดกล้องอะไรประมาณนี้ใหม่ก็จะรู้ประมาณนั้น
อาใหม่ครับเหมือนว่าเราก็เหมือนก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นสนิทกับสนิทกับเราแล้วก็ผู้จัดทีมเดียวกันแล้วใบเฟิร์นก็มีข่าวมาแบบว่างานเครียดหนักอะไรเงี้ยเรามีโอกาสได้คุยกับเขาบ้างไหมครับ
ไม่มีโอกาสได้คุยเรื่องที่เป็นข่าวเลยนะคะ เพราะว่าเจอกันก็จะคุยกันเรื่องทั่วๆไปที่ที่เราเจอกันเป็นปกติอะค่ะ ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลย
เขามีบ่นให้ฟังไหมคะว่าแบบเอ้ยมีข่าวนี้ออกมา
เหมือนเขา
อืมก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าเราจะอัปเดตว่าตอนนี้มีละครอะไร รอละครอะไรอยู่ เราก็จะรู้ รู้กันอยู่แล้วอะค่ะ
เหมือนเขาแบบก็เปรียบเทียบเรากับทางใบเฟิร์นเพราะว่าผู้จัดการคนเดียวกันแต่ว่าเรางานเยอะกว่าอย่างนี้
อืมมันก็หนูว่าไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ เพราะว่าต่างคนต่าง character ต่าง look อะเนาะแล้วก็ไม่ใช่คนคนเดียวกันแต่ว่า เพื่อนหนูเนี่ยดังมากนะคะ ระดับโอ้โหต่างประเทศดังมากนะเออ
เขา เขามีบ่นน้อยใจไหมคะเพราะว่าเรา
เพื่อนดังกว่าหนูอีกนะต่างประเทศอะใบเฟิร์นดังกว่าหนูอีก
เขามีบ่นน้อยใจบ้างไหมคะเพราะว่าเราก็พรีเซนเตอร์อะไรมากกว่าเขา
ไม่มีอ่ะไม่มีเลย เพราะว่าเรื่องเนี้ยเคยเคยเหมือนกับว่าทางไอจีผู้จัดการเราเข้าไปดูได้ว่า เราดูแลกันดูแลกันเป็นครอบครัว แล้วก็ไม่มีใครน้อยใจอะไรใครอะค่ะ มันแล้วแต่โอกาสที่เข้ามาในแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางวันบางบางครั้งแต่ก่อนใหม่ก็งานไม่เยอะใหม่ก็รู้สึกว่า ใหม่ก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด เพื่อจะให้อนาคตมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูว่า ความคิดเนี้ยมันไม่เกิดขึ้นในครอบครัวน้ำพราวแฟมิลี่แน่นอน เออ
กลัวเขาจะแบบว่ากังวลหรือว่าอะไร
ตัวเล็กอะเหรอใบเฟิร์นอะเหรอ เดี๋ยวกลับไปถามให้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวกลับไปถามให้กังวลอะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถามให้ไม่ค่ะมัน หนูว่ามันน่ารักอะมันมันไม่คิดอย่างเงี้ยหรอกค่ะ
ใครถามอะไรอยู่
ยังเลย
เอาใหม่ล่าสุดมีข่าวเหมือนกับว่ามีกระแสว่ามีคนปลอมเป็นใหม่และโทรไปยกเลิกงานอีเวนต์อันนี้พอได้ข่าวไหม
จริงเหรอ
จริงเออมันบอกว่า
โอ้ ย
มีคนปลอมเป็นใหม่แล้วไปขอเขายกเลิกงานการไปงานอีเวนต์น่ะ
อันนี้ไม่ทราบอะค่ะ
อืม
รู้รู้แค่มีอยู่ครั้งหนึ่งหนูนั่งข้างๆพี่ก้าวแล้วก็มีคนโทรมาหาพี่ก้าวอะค่ะ ในเครื่องที่เป็นเบอร์โทรของโทรศัพท์ที่หนูไว้ให้ติดต่องานนะเขาก็โทรมาบอกว่าพี่ก้าวปะคะ นี่ใหม่ดาวิกานะคะ
อืม
แล้วใหม่แบบฮะใหม่อยู่ที่พี่ก้าวพี่ก้าวแบบเออเขาก็พูดพูดต่อว่าแบบนี่ใหม่ดาวิกานะคะ งานพรุ่งนี้อ่ะใหม่ไปไม่ได้ฝากรบกวนเออให้ใหม่ดาวิกาไปไปแทนหน่อยนะคะ
เอา
อะไรประมาณเนี้ย
เออซึ่งเรื่องนี้เรารู้ไหมคะว่าคนคนนั้นที่โทรมาเป็น
ไม่รู้ค่ะตลกดีสนุก
เราเจต
เพราะว่ามัน
กังกังวลไหมฮะ
พี่ต้องไปไปถามพี่ก้าวอ่ะเพราะว่ามีคนโทรเข้าเครื่องนั้นเยอะมาก
เหมือนเจต
เออ <laughs> ไม่ไม่มองฝั่งโน้นบ้างเออไปมองฝั่งโน้นบ้าง
สวัสดีครับ โย
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาใน
พี่ได้แต่ท้ายทอยหนูใช่ไหม
เหมือนเจตนาเขามาไม่ดีอย่างนี้เรารู้สึกซีเรียส
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันมีปัญหาในทำนองนี้หรือเปล่าว่าแบบว่ามีคนโทรไปยกเลิกงานแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
อันอันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะยังไม่รู้เลยว่าเป็นจริงหรือเปล่าแต่ว่าหนูว่าทางเจ้าของงานคงไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าต้องถ้าจะคุยดีลงานต้องคุยทางทางผู้จัดการ
เนี่ย
เรื่องอะไร
ส่วนตัวเราซีเรียส
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไหมคะ
ไม่ซีเรียสเลยมองเป็นเรื่องมองเป็นเรื่อง เรื่อง ไม่มองเป็นเรื่องที่ไม่ซีเรียสอะไรเลย แล้วก็ตลก ๆ แล้วก็ผ่านไป
เขากลัวไหมว่าเราจะเราจะเสียงานหรือว่าเราเสียโอกาสเสียเครดิตอะไรอย่างเงี้ยใหม่
เสียงานในอนาคต
อืม หนูว่าคนจ้างน่าจะเข้าใจนะคะ คน เจ้าของธุรกิจต่าง ๆ คงมีความ เขา เขารู้อะค่ะว่าอะไรเป็นอะไร อืม เขาต้องปรึกษาเราอยู่แล้ว
ใหม่คะมีประเด็นมีประเด็นนึงว่าเหมือนมีเว็บไซต์เว็บนึงเขียนประมาณว่านางเอกที่ชอบแทนตัวเองว่าน้องเหมือนแบบเลือกให้สัมภาษณ์กับสื่ออะไรเงี้ยค่ะแบบให้ให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ๆอะไรเงี้ย
อืม
เรา
จริงๆมันความความจริงเป็นยังไงอยากให้เราชี้แจงหน่อยค่ะ
อันนี้คง อันนี้คงไม่ใช่หนูอะนะคะ หนูว่า <chuckles> ก็ไม่น่าจะใช่เราอะค่ะ
เราซีเรียสไหมครับเพราะว่าโดนข่าวนี้เห็นหลายครั้งแล้วที่แบบว่า
บ่อยมากเลย คงจะโดนต่อไปเรื่อย ๆ <chuckles> ยอม ยอมรับอะค่ะ ยอมรับมันแล้วก็แบบ ก็ถ้ามันไม่ใช่เรา เดี๋ยวเวลาก็จะพิสูจน์เองว่ามันไม่ใช่อะค่ะ
จริงๆเคยมีเหตุการณ์ที่เราต้องปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ไหมคะใหม่
ก็มีบ้างนะคะ ก็มีบ้างเวลาแบบ อ่า ถ้ายุ่งมาก ๆ งานจะ จะเร่งแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็จะพูดจาโดย โดยใช้คำพูดที่ดี แล้วก็เข้าใจกัน เพราะว่าสื่อกับนักแสดงก็เหมือน เขาเรียกอะไร เขาก็ ก็อยู่คู่กันอะนะคะ อืม
แต่เหมือนในในในเนื้อหาของข่าวอะค่ะมีมีบอกว่าพาดพิงถึงผู้จัดการว่าแบบผู้จัดการเป็นคนเสี้ยมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่
อุ๊ย ไม่ใช่แล้ว ไม่น่าใช่ อุ๊ย
จริงๆกับพี่ก้าวอะ
ยืนยัน ยืนยันค่ะ